Yeah, yeah, yeah. Chubba, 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 bag, bag.
เอาล่ะ
Ah.
ทุกทุกคนวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันนะครับผมวันนี้ผมเล่นกับน้องเอ้ยน้องผม เว้ย พ้องเหรอ พลอย ไม่น่ากางเกงหายไม่น่าใส่ไม่น่าใส่เกงใน ไม่น่าใส่เกงในเอามาเที่ยวในที่ที่หนาวหนาวอย่างนี้อ่ะ ถ้ามีนาบ้านปริศนา อ้อ ไม่มีหีบแต่ถ้าขยายแมปอาจจะเจอก็ได้ จินเจอทาน มีฐานสองก้อน มุชี่สองก้อนอ่า มา ไปดูที่บ้านกันสิ มีอะไรเพิ่มอีกไหม ก็หีบ ได้ขวานดี น้ำมันก็ดีอยู่ ถุงเท้าไม่สามารถหยิบได้ อี แต่มี อ้าจินเจอแคมปิ้ง เย้ โอ้ หีบเก่าเก่ามากเลย โอ้ผ้าพันแผล โอ้ไม่น่าดูสิ ทองเหรียญ จะเก็บไหม ได้ปืนลูกโม่ ถือว่าดี เออมันเขียนปืนไรเฟิล มันเขียนว่าปืนไรเฟล ปืนไรเฟล ได้ผ้าพันแผลมันและ ไปที่กระสอบ เปิดถุง บันได ไม่น่าดูสิจินได้พ่อหิมะ ไม่น่าดูสิจินได้ลูกบอลหิมะตอนขุด มีเอลที่ถูกฝังด้วยใต้ดินอ่ะ จริง มีนาจีมีบอล จินเจอบอลหิมะสีโลก แล้วก็ซื้อมาแล้วเหรอ อ่า ฉันมีอาวุธใหม่ ย่า ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้กวางไอ้กวางเดี๋ยวฉันทำแกนะ กระสุนปืนเอา กระสุนปืนหมด เสียงกระดูกมันก๊อกแก๊กของคนที่มาตัดไม้ไง จินเมื่อยไงจินมาตัดไม้แล้วจินเมื่อยมาก ตั้งบทยิน เอ้ไฟกินมาดเหรอ อาจจะได้ฟรีคริสต์มาส โอเค มาแล้ว สามารถเอามาใส่เครื่องได้ตอนเนี้ย เอามาใส่เครื่องบดไม่ได้ อย่างกับก้อนขยะเลย มาขุดพลั่วหิมะ ทำไมมินอาไม่ครับโอ้ ถึงถึงแผนที่อ่ะ ถ้าจินเจอเอลฟ์แล้ว ถ้าจินเจอเอลฟ์แล้วตรงนี้ ไปช่วยเอลฟ์ ได้คอน คอนทอ อุ้ย เอลฟ์หายไปไหนเนี่ย ถ้าเราช่วยเอลฟ์ได้เราก็จะได้ ของตอบแทนที่ โอ พี ฉันใส่รองเท้าสเก็ตตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันหิว เบอร์ ป้ามีปืนไรเฟิลด้วย ไปไหม ฉันเก็บอาหารมาให้ สอบเต็ม จิมจิมมีผ้าพันแผลอยู่ อ้อเดี๋ยวจินไป ฆ่าสัตว์ก่อน โอเค แป๊บ ได้แล้ว โว้ ปั๊บปั๊บ เอาจินหิว จินหิวในแมป ที่นั่นหิวตายแล้วนะ เอาไปเถอะ ตามลัง อ่า no จินกำลังหิวตาย จะตายอ่ะ มี จินมีเลเวล คอน และก็บอลหิลูกกระสุนบอลหิมะ ถ้วยหิมะ บันได ขวานดี กระสอบเก่ามาก ที่เก่าสุดๆเลย อันนี้ไว้โยนใส่กันใช่ไหมเนี่ย แต่ตัวหิมะมันแล้ว ว้าว ว้าว ลูกกระสุนบอลหิมะ ไม่นาวไม่นาวปืนไรเฟิลไหม ไม่เอาโอเค แม่จะเอาค้อนหรือว่าปืนไรเฟิลแต่ก็ได้งั้นเอาปืนไรเฟิล นี่ขอหาเหล็ก ไอ้หมาป่า มาเลยจ้า
Trees so tall they block the sky. Whispers echo as shadows fly. The air is thick with the unknown. This forest feels like it's alive alone. A howl cuts through the night, claws in the distance bite. I will survive in the dark forest where the beasts howl loud and the fears the chorus. We'll fight, we'll stand, no turning back. The wild attacks, we must react. We must react, yeah. We must react, yeah. We must react. Uh, branches crack beneath our feet. Eyes glowing where the shadows meet. The moon hides, it's a silent thief. This place could swallow all belief. The breath is hot. We've only
ไปหลบบนแคมป์ได้ไหมเนี่ย จินไปอยู่บนต้นไม้ได้ไหมเนี่ย อ๋อจินขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ได้ นายเหยียบตรงนี้แล้วขึ้นมา อยู่ตรงนี้แหละ ที่มีบอลหิมะอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ ที่มีหิน โอเค จินไม่ใช่ camper แล้วนะ
Whispers echo where shadows fly. The air is thick with the unknown.
อุลูกโม่ วางมันมาแล้วนั่นไง
Howl cuts through the night.
อ้าว
In the distance
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคหมดแล้ว บาย บาย จะมาดูกระสอบของซานต้าซิว่ามีอะไรที่ยังไม่ สเลป
It's a silent thief. This place could swallow all belief. The growl is near, the breath is hot. We've only got this one last shot.
โอ้ยจะเอาไปคาบอะไรตั้งนานเนาะ โอ้ย มาช่วยเอลฟ์กัน ไอนาช่วยหนึ่งตัว จินช่วยหนึ่งตัว มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่น่าดูสิจินเจออะไร รูปปั้นยักษ์ ฉันเข้าไปในนี่แล้ว มีหีบของขวัญด้วย แบน
Yeah, yeah, I'm on. Yeah, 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 yeah. Trees so tall they block the sky. Whispers echo where shadows fly. The air
อ๋อนั่นไง
the unknown. This forest feels like it's alive alone. A howl cuts through the night. Claws in the distance bite.
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องหาอะไรมารีบเติมแล้ว ไม่นะ no no ไม่ ไม่ no no อ่ะ มันเปียก โอ้ยนะ โชคร้ายไปถึงไหนนะ เอ้ย หิมะหมดแล้ว รีบตัดไม้เร็ว
Hides, it's a silent thief. This place could swallow all belief. The growl is near, the breath is hot. We've only got this one last shot.
ไปตัดไม้อยู่
I will survive in the dark forest where the beasts howl loud and the fears the chorus. We'll fight, stand, no turning
ไอโลคีดอยากไปผจญภัยให้กว้างกว่านี้เลย ถ้ามีถังน้ำมันยักษ์แล้วก็สบายใจได้
Trees so tall they block the sky. Whispers echo where shadows fly. The air is thick with the unknown. This forest feels like it's alive alone.
ฉันหิว gingerbread
Howl cuts through the night. Claws in the distance bite. I will
ได้ แล้ว
in the dark forest where the beasts howl loud and the fears the chorus. We'll fight, we'll stand, no turning back. The wild attacks, we must react. Uh, we must react. Yeah.
แต่งจินต้องการไฟคริสต์มาสนะไฟคริสต์มาสของจินมันอยู่ไหนเนี่ย ที่มันมาจากไอ้ต้นที่มีแสงอ่ะ การไปตกแต่งต้นคริสต์มาสเนี่ยไฟคริสต์มาสของขวัญตรงนี้ด้วย ต้นไม้หมาหมาป่า คืออะไรคะ มันบอกตกแต่งตกแต่งอะไรก็ไม่รู้ ที่กระต่ายที่ข้างแคบกระต่ายตายเลย ไอ้ต้นคริสต์มาส ที่มันมีไฟเหลืองอ่ะ อันที่แปดแล้ว ไม่น่าดูสิบ้านยักษ์ มันหิวไม่เป็นไร กินดีกว่า หิวก็ช่างเถอะ บายก็ช่างเถอะ ฮะ อะไรน่ะ ให้หมู่บ้านเหรอ ในหมู่บ้านมีถ่าน หลังใหญ่ล่ะ หลังใหญ่มีถังน้ำมันเชื่อม โอเค นี่ก็สามารถขุดได้นะเนี่ย เฮ้ยกำลังหิวน้ำไม่เป็นไร ฮะ จินจำได้ว่าจินเห็นผ้าพันแผลอยู่ มันอยู่ไหนไม่รู้ จินไม่ได้หยิบมาจินว่ามากาก จินอยู่ที่แคมป์ ใช่
Trees so tall they block the sky.
I love run.
Whispers echo where shadows fly.
I love to running.
The air is thick with the unknown. This forest feels like it's alive alone. A howl cuts through the night. Claws in the distance.
Dashing to the snow. And I want
I will survive in the dark forest where the beasts howl loud and the fears the chorus.
to say, oh, the pretty girl,
We'll fight, we'll stand, no turning back.
that we found a way,
The wild attacks, we must react.
that will find
Uh, we must react. Yeah, uh, we must react. Yeah,
เจอแคมป์อีกแล้ว
uh, we must react.
ขยายแคขยายแบบได้ไหมเนี่ย
Branches crack beneath our feet,
ที่ทำการวิ่งเหมือนเดิม
eyes glowing where the shadows meet. The moon hides, it's a silent thief.
ถ่านหิน
This place could swallow all belief.
มีเนื้อกระต่าย
The growl is near, the breath is hot. We've only got this
ขอฆ่ากระต่ายตัวนี้ก่อนเอ้ย
one last shot.
ได้โบนัส
I will survive in the dark forest where the beasts howl loud and the fears the chorus.
นึงนะ กำลังมา
We'll fight, we'll stand, no turning back.
เรียกว่ามันไกลไปหน่อย
The wild attacks, we must react.
We must react, yeah. We must react, yeah.
เอ้า โอ้ย ยุ่งเหยิงชะมัด จริงก็หิวตอนนี้
Yeah. Yeah. Yeah.
ตาเหมือนเดิมนั่นแหละ
Yeah. Yeah.
ฮ่าได้เนื้อมาแล้ว ตอนนี้จริงยังไม่เจอกล่องแดงหรือกล่องกล่อง เลเจนดารี่เลยหรือกล่องทอง ได้เนื้อมาแล้ว ในแผนที่มีอะไรไหมเนี่ยอ้อมีของขวัญอยู่
I will survive in the dark forest where the beasts howl loud and the fears the chorus. We'll fight, we'll stand, no turning back. The wild attacks, we must react. We must react, yeah.
เออคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผม บายครับ
We must react. Uh, branches crack beneath our feet. Eyes glowing where the shadows meet.